ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอีนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับประจำวันพฤหัสที่ 8 เมษายนนะครับ หุ้นเช้าเดินทุกหุ้นนะครับถ้าใครรูดก็จะเด้ง 4 เด้งนะครับถ้าใครเจาะก็จะได้ไป 2 หุ้นเนาะยังไงก็แก้มือเมื่อคืนได้มานิดหน่อยครับยังไงก็รอบบ่ายถ้าใครได้ 3 หุ้นเช้าแล้วก็ไม่ต้องเล่นบ่ายกันเลยนะครับถอนนอนหลับครับโอเคเข้าใจตรงกันเนาะได้แล้วหยุดนะครับ จีนบ่ายผมคิดแล้วผมอัดไปครั้งที่2และครั้งแรกไม่ผ่านไม่ทราบเป็นเพราะอะไรต้องมาอัดใหม่อีกวันนี้ต้องใส่ไมเกรนขึ้นแน่เลยอัดบ่อยจัด <laughs> อัดคลิปบ่อยจัดโอเคครับ จีนบ่ายจีนบ่ายจีนบ่ายผมไปเอาไว้ไหนเนี่ยโอเคจีนบ่ายเมื่อจีนเมื่อเช้าได้จอ3773เนาะ จีนบ่ายเด่น36ครับผม ชอบ3มากกว่า6เล็กน้อยครับ จอครับผม นี่ขอประทานโทษครับชอบ6มากกว่า3เล็กน้อย จอครับ <laughs> 26 36 76ครับ แล้วก็ชุด3ครับ03 23แถม2772ครับ หลักร้อยในเมื่อชอบ6หลักร้อยใส่3ครับผม ครับประมาณนี้ครับสำหรับจีนบ่ายคงไม่พูดมากแล้วเพราะว่าพูดไปหลายแล้ว <laughs> พูดไปหลายขั้นพูดไปหลายรอบแล้ว <laughs> 2 รอบ 3 รอบแล้วต้องมาอัดใหม่อีก โอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับจีนบ่ายเนาะขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมนะครับกรุณากดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันหางเสงบ่ายครับหางเสงเช้าศูนย์เด้งบนล่างครับที่คิดวิเคราะห์ไว้ก็คือท้ายศูนย์ก็มาศูนย์บนล่างเนาะก็ขายรูดเด้งไปนะครับ โอเคครับขอบพระคุณมากครับ